สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ริวอยู่ที่เดอะมอลล์ท่าพระนะครับ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งใน Go To Doo Movie ซึ่งเมื่อกี้ออกมาฝนตก โอเค แต่ว่าตอนนี้ริวอยู่ในห้างแล้ว เดี๋ยวรีบไปซื้อตั๋วหนังก่อนอีก 15 นาทีใกล้ถึงรอบตั๋วริวละ ครั้งนี้นะครับริวมาดู Final Destination Bloodlines เนาะทายาทโกงตาย ซึ่ง 14 ปีที่รอคอยคือแบบว่า โห ยาวนานจริงๆ เพราะว่าฝั่งริวเองริวก็ไม่คิดว่าจะกลับมาสร้างใหม่อีกครั้ง คือเห็นแล้วว่าจะสร้างจะสร้างจะสร้างแต่มันหลายปีแล้วไง มันนานจนตัวเองก็ลืมว่าแบบ คงไม่แล้วมั้ง จนกระทั่งตัวอย่างออกมานะครับ แต่ตอนนี้ โอเค ใกล้ถึงรอบอยู่ละ
ไปดูมาเรียบร้อยแล้วครับผมกับ Final Destination Bloodlines ทายาทโกงตายนะครับ เอาจริงๆริวมีพูด ในช่วงปิดจบคลิป Go To Doo Movie ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ห้างเลยเพียงแต่ว่า ไม่ได้กดอัด พูดเสร็จจบทุกอย่างรอมาตัดต่อแต่พอมาดูเช็คดูอีกที เอ้าลืมพูด คือกลับมาบ้านแล้วเพิ่งรู้ว่าตัวเองลืม คือลืมกดอัดในที่พูดปิดจบคลิปไปอะแบบ อ่ะโอเค แต่ไม่เป็นไรก็มาปิดจบกันที่บ้านนะครับ อันนี้ริวก็รอเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะทำคุยกันหลังมูฟวี่ต่อนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันครั้งหน้าว่าจะเป็นยังไง แต่ริวบอกได้เลยว่าหวาดเสียวสุดๆนะครับผมสำหรับภาคนี้นะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย